โรคแห่งความเสื่อม มหันตภัยร้ายทำลายร่างกาย
เป็นเหมือนกับว่าภูมิแพ้ในร่างกายของเราอะต้านทานโรคไม่ค่อยดี ตุ่มพุพองขึ้นหมดเลย ตามเนื้อตามตัว ตามหัวนี่เยอะมาก หัวนี่ค่อนข้างจะเยอะเลย รักษาไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเป็นมะเร็งหรือลุกลามใหญ่โตไปจนถึงขนาดว่าไม่น่าจะทนได้ครับ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเนี่ยทำให้บางทีมีความรู้สึกว่ามึนงงจำอะไรเนี่ยบางทีก็จำไม่ค่อยได้แค่เราเดินเราก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ไขมันความดันสูง แล้วก็น้ำท่วมปอดนะคะทำงานหนักไม่ได้มันมันเหนื่อยแล้วมันแน่นเหมือนหายใจไม่ออกเหมือนคนจะเป็นลมเลยเหนื่อย
ใส่ใจดูแลตนเองด้วยการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ และเสริมด้วย เอธบาลานซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สุดยอด แปด เซียนสมุนไพรไทยจีน ให้คุณบาลานซ์สุขภาพได้แบบองค์รวมทั้งร่างกาย ที่มีส่วนช่วยบำรุงสมอง ปรับสมดุลร่างกาย ช่วยให้เลือดลมเป็นปกติ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญ อย่างถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายขาว ตั้งกุย เห็ดยานากิ โสมอเมริกา กระเทียม และสาหร่ายแดง
ไปบำรุงหัวใจเราด้วย แล้วก็ยังไปขับไล่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองเรามีสภาพคืนชีพขึ้นมาใหม่ ทำให้เราไม่มีตุ่มไม่มีอะไรพุพองขึ้น
อาการเลือดจางนะคะในเอธบาลานซ์เนี่ยก็จะมีตังกุยเรื่องของการบำรุงเลือดแล้วก็มีเห็ดหลินจือด้วยค่ะ
เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ช่วยแต่เบาหวานอย่างเดียวนะคะ ยังมีถั่งเช่าด้วยนะคะ ซึ่งช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี มีครบเลยค่ะ
ลองทานดูก็แข็งแรงจากคนเดินไปไกลไม่ได้ก็เดินได้แล้วปกติไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่บ้านเนี่ยนี่ออกมาได้บางกรุงเทพนั่งรถปกติต้องพกถังออกซิเจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกแล้วสบายใจ
บาลานซ์สุขภาพให้สมบูรณ์ได้แบบองค์รวมทั้งร่างกายด้วยเอธบาลานซ์ สุดยอด แปด เซียนสมุนไพรในหนึ่งแคปซูล
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอทบาลานซ์ หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกรวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี น้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สอง แผงฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้นสั่งซื้อ หก กระปุกจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี หนึ่ง กระปุก และน้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จะส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเนกิรกิจ
ค่ะและสุกัสแรกขวัญจิรกุลนะคะ
คุณผู้ชมครับร่างกายของคนเราต้องหนีไม่พ้นครับเรื่องของความเสื่อมที่ปัจจุบันนี้เข้ามาย่างกรายพวกเราใกล้มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆทีครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องเอาใครเลยนะ เอาอย่างแรกเลยพอสิบแปดปุ๊บ หน้าก็เริ่มเหี่ยวมาแล้ว
ปัญหามันเริ่มต้นตั้งแต่ผิวพรรณเลยสิบแปดปีหลายๆคนเริ่มจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่าคิดว่าอายุสิบแปดปีคุณจะไม่เจอปัญหาเพราะสิ่งที่คุณจะเจอก้าวแรกเลยคือเรื่องของผิวพรรณเริ่มมีความเสื่อม
ค่ะ สามสิบเนี่ยเขาเป็นปอดและสี่สิบกล้ามเนื้ออ่อนแรง เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะ
ใช่ครับ
จับอุตายแล้ว
เหลว
เหลวเริ่มยุ่ยไปแล้ว
ยังไม่ยุ่ย
<laughs> ยังเหรอ
ยุ่ยใช่อายุห้าสิบปีครับคุณผู้ชมหลายคนเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหาหัวจาม
ตามหาหัวใจอ่ะ
โรคไตกำลังจะมาเยือนตรงนี้ต้องบอกเลยฮะโรคไตเป็นโรคความเสื่อมที่หลายๆคนจะเจอเพราะเราเริ่มกินเริ่มสะสมตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงอายุขนาดนี้
ค่ะ จริง ก็กินอาหารรสจัดไงและคือประเทศไทยเราเป็นประเทศเมืองที่ของอร่อยมากอาหารรสจัดกินอะไรส้มตำ
อ่า ครับ ชูรส
โอ้โห
มาเต็ม
ก็ต้องใส่
เกลือ
ก็ต้องมี
มี
และรสจัดจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดคือทุกอย่างเนี่ยมันทำให้บอกว่าไตเนี่ยเป็นตัวกรอง
ครับ อ่า คือครบรส
ครบรสเลย
ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นครับเพราะอายุเจ็ดสิบปีมันเริ่มมีปัญหาที่สมอง
อัลไซเมอ
สมองจำไม่ได้ความเสื่อมมันเริ่มตามมาหลายๆคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านอาจจะเจอปัญหาเอ๊ะทำไมหลงหลงลืมๆเช้ากินข้าวหรือยังเอ๊ะยังไงอะไร
ร์ ฮะ โอ๊ย พี่
จำไม่ได้
รู้ไหมเอาจริงพี่แน่ๆสุก็จะบอกให้นะว่า
ครับ
เรื่องของบอกว่าอัลไซเมอร์หรือว่าความจำเสื่อมที่หลายๆบ้านนะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครเป็นตั้งใจฟังให้ดีๆนะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเอาอย่างนี้ละกันคุณลืมนึกอะไรได้ก็จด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 ไปแต่จะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าคุณจำได้
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
โดยที่ไม่ต้องจดแล้วและคุณจะต้องมีการบำรุงสมองไปเรื่อยๆพี่ว่าแต่นะถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคสมองเนี่ยเขาไปหาหมอทีเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ครับ อ่า ครับ หมดเงินไปเป็นแสนๆบางคนนี้ก็ไม่หายด้วยนะ
อ๋อ
อาการมันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ทวีคูณ
โอ้
วันนี้ถือว่าคุณผู้ชมโชคดีมากครับที่ติดตามรับชมรายการเพราะผลิตภัณฑ์เอธบาลานซ์เราจะปรับสมดุลให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลยถือว่าโชคดี
ถูกต้องค่ะนะคะถ้าเกิดว่าคุณนั้นนะคะได้เจอกับ
ครับ
X Balance บอกเลยนะอู้สาธุกราบเลยนะคือเดี๋ยวเอาก่อนฟังดีๆนะแม่จ๋าพ่อจ๋า
กราบเลยฮะ อ่า
เอธบาลานซ์นี่คือสมุนไพรไทยจีนฟังก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่แล้วครับ เออราชาราชินีอัดอยู่ในนี้ในแคปซูลที่คุณผู้ชมจะได้รับชมกันไปเอางี้แม่คุณผู้ชมตอนนี้ผมกับสุกัสพูดอาจจะมองไม่เห็นภาพเราไปดูตัวอย่าง
โอ้ โอ้แน่นอนเลยค่ะอ่ะไปดูกันเลยค่ะว่าคนที่ทานเอธบาลานซ์แล้วเขาชีวิตเป็นอย่างไร
เออ ไปดูเลย
สวัสดีครับผมโสภาเปรมโสพลอายุหกสิบปีเป็นเหมือนกับว่าภูมิแพ้ในร่างกายของเราอะต้านทานโรคไม่ค่อยดีตุ่มพุพองขึ้นหมดเลยตามเนื้อตามตัว ตามหัวนี่เยอะมากหัวนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยพยาบาลล้างให้นี่จนตกใจว่าเหมือนว่าจะไม่น่ารอดนะลุง ตุ่มที่ขึ้นมานะครับเป็นเป็นตุ่มใสๆ พอสักระยะหนึ่งก็เขาก็จะแตกพอแตกก็จะลามมาอีกจุดนึงจนเป็นไปทั่วแขนทั่วหน้ากินข้าวก็ลำบากปาก คอเจ็บหมดเลยนะครับกินยาหรือทานยาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากสิบสองเม็ดนะครับสเตียรอยด์เพนิซิลลินเป็นเหมือนกับว่าภูมิแพ้ในร่างกายของเราอะต้านทานโรคไม่ค่อยดีหนึ่งในห้าแสนนี่แหละที่จะเป็นโรคอย่างอย่างผมสำหรับครอบครัวเองรู้สึกว่าไม่มีกังวลครับมีแต่เพียงแต่ ช่วยแล้วก็ให้กำลังใจว่ามันคงต้องหายไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรก็จะหามาก็เลยมาเจอตัวนี้ครับสมุนไพรเอธบาลานซ์เนี่ยครับที่มีทั้งเห็ดหลินจื้อถั่งเช่าแล้วก็ชายขาว และอีกหลายๆอย่าง รวมทั้งแปดชนิดเนี่ยมันก็เลยเป็นผลดีกับร่างกายของเราคือมาสร้างสมดุลในร่างกายของเราทำให้เรารู้สึกอยากนอนนะครับมันก็เลยดูว่าเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเรื่องกระเทียมนี่มันก็ไปบำรุงหัวใจเราด้วยแล้วก็ยังไป ขับไล่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองเรามีสภาพคืนชีพขึ้นมาใหม่ทำให้เราไม่มีตุ่มไม่มีอะไรพุพองขึ้นก็ดูดีขึ้นครับแข็งแรงขึ้นไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายมีพลังใจขึ้นและหายอย่างยั่งยืนคือไม่มีอะไรที่มาตกค้างในร่างกายของเราเราลองมาทดลอง สมุนไพรดูบ้างนะครับเพราะว่านั่นก็คืออีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะรอดครับ
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอธบาลานซ์ หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี น้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สอง แผงฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้นสั่งซื้อ หก กระปุกจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี หนึ่ง กระปุก และน้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จะส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทาง
คุณผู้ชมครับโรคความเสื่อมเกิดขึ้นกับร่างกายของทุกๆคนครับแต่ละคนแต่ละโรคมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเกิดโรคนี้กับคนใดคนหนึ่งแต่บางครั้งมันมาแบบเป็นชุด
อุ้ย
ผมบอกว่าไม่ชุดธรรมดา
อะไรเอ่ย
ชุดแบบรัวๆคือโรคเนี่ยมาหนึ่งแถมไปอีกสี่
ว้าย อ่ะยกตัวอย่างเลยมีโรคอะไรบ้าง
โรคเกาต์ครับ
จริงหรือเปล่าพี่เนเน่มีคนบอกสุกัสบอกว่าคนที่มีอาการปวดเกาเนี่ยเวลาเขาปวดนะมันบวมปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะเอามีดตัดไปเลย
เออ ครับ บวม อยากจะไม่มีขาเลยแล้วไม่ต้องดูอื่นไกลผมเนี่ยผมเล่าจากประสบการณ์จริงเลยนะคุณผู้ชมเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมในฐานะพิธีกรตรงนี้กล้าพูดด้วยตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้วเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยอากาศหนาวมากมีหิมะตกแล้วผมเท้าบวมบวมเป่งแบบ
อุ้ย
เลย
เดี๋ยวอากาศหนาวก็เป็นแล้วเหรอ
อากาศหนาวเพราะกรดยูริกสูงมันมีเกลืออยู่เยอะพอมีเกลือมันจะไปกองอยู่ที่ข้อเท้าแล้วมันแดงมันปวดมันบวมปรากฏว่าหนึ่งเดือนผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนอนเป็นผักอยู่ที่บ้านมีพี่ที่รู้จักกันเคยทำงานด้วยกันทำงานร่วมกันเป็นพิธีกรเขาบอกว่าลองเอาเอธบาลานซ์ไปทานเอาเอธบาลานซ์ไปทานเลยผมก็ชั่ง้ใจว่าจะดีจริงหรือเปล่าพอทานเอธบาลานซ์ไปจนถึงตอนนี้สี่ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยปวดเกาต์อีกเลย
อ๋อ โอ โอ้คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อนะแต่เมื่อกี้เนี่ยเกาเนี่ยไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดนะ
เห็นไหม ครับ
มันยังมีโรคอื่นๆอีกเป็นโรคบอกว่าความเสื่อมอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
พี่รู้จักพาร์กินสันไหม
รู้จักพาร์กินสันแบบว่ามือเท้าอาจจะเริ่มชา
ใช่คือคนที่เป็นโรคพาร์กินสันพ่อจ๋าแม่จ๋าฟังดีๆนะอายุมากขึ้นการเป็นโรคเนี่ยมันคือเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพาร์กินสันบางคนเนี่ยเป็นเยอะๆเป็นเยอะๆนะโอ้โหไปหาหมอทีนะหมดเป็นหมื่น
อ่า
อย่างกงของซูกัสเป็นโรคพาร์กินสันมาสิบกว่าปีจริงๆพอเป็นปุ๊บนะพาร์กินสันปุ๊บเนี่ยความจงความจำมันจะลดลงด้วย
เอาจริง โอ้เนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือบางทีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้าอาจจะชมรายการอยู่อาจจะเหมือนกงหนูก็ได้นะ
โอ้ อ๋อใช่พี่คือคนพาร์กินสันเนี่ยคือจะสั่นอย่างนี้ใช่ไหมสั่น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 อย่างนี้บอกกงกงเนี่ยเชื่อไหมว่า
เออ ครับ สั่น
เขาจริงๆ
สั่นเหมือนเนาะ
สั่นโอ้ยแต่หนูไม่ได้เป็นแต่พี่ใช่ไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นแล้วคือหนูเข้าใจเลยนะเพราะว่ากงสุกัสก็เป็นเหมือนกันนะเวลาที่เขาเดินไปไหนเนี่ย
เออ ครับ ครับ อ่า ครับ
แรงก็ไม่ค่อยมีเวลาใช้ไม้เท้าคนแก่ไม่มีใครอยากใช้ไม้เท้าหรอกเขาอยากเดินด้วยตัวเองเขาอยากแข็งแรงด้วยตัวเองแต่เมื่ออาการมันออกเนี่ยเขาพยายามหาทุกอย่างเลยนะแต่พี่ใช่ไหมว่าพาร์กินสันนะกินยามากๆทำลายตับอีก
ครับ อืม ครับ อ่า ใช่ไหม
ทำลายตับอีกทำลายไตอีกเป็นโรคอื่นๆแทรกซ้อนด้วยด้วยอายุเยอะๆอีกทีนี้สุกัสเลยบอกว่าเอาลองดูแล้วกันนะเพราะว่ากงเนี่ยทานมาหมดแล้ว
อืม ครับ อืม
คือตัวไหนที่ว่าดีตัวไหนที่ว่าดีลองทานเอบาลานซ์ไปปัจจุบันยังไงรู้ไหม
ครับ เป็นยังไง
เดี๋ยววันหลังจะเอารูปกงให้ดู
เอามาดู
อ๋อเดี๋ยววันหลังรอรอดูเลย
ฉันจำไม่ลืมนะ
จำไว้เลย
ฉันจำไม่ได้
จะบอกให้นะว่ากงปัจจุบันขอโทษนะคะ
ครับ เป็นไง
อายุเจ็ดสิบกว่าตอนนี้จะตัดต้นไม้จะปีนต้นไม้บอกกงหยุดก่อน
หรอ โอ้ ขอร้องขอร้องกง
อย่าเพิ่งปีนใช่
กงอย่าเพิ่งไปปีน
เออ
เอาแต่พอดีเออ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือบอกว่าเรี่ยวแรงดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็คือตัวตรงนี้บอกว่าไม่ได้สั่นแต่ต้องบอกกันนะว่าคือกงทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานะ
เป็นไง ดี ครับ ครับ คือต้องทานต่อเนื่อง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าทานแล้วเออพอดีขึ้นแล้วก็หยุดทานอันนี้อยากจะแนะนำเลยนะอีกโรคหนึ่ง
ใช่ อะไรเอ่ย
พูดอีกโรคหนึ่งให้เดาตอนนี้ก็ถูกอีกคนที่เสียชีวิตมากที่สุดในโลกถึง
อะไรเอ่ย
สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคนนั่นก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือด
โอ้ my god
ไง คือนอนนอนอยู่แล้วบางทีไหลไปเลยอ่ะ
ใช่
แล้วบางคนนะมันขึ้นไปถึงสมองขึ้นไปถึงตับไตไส้พุงแล้วปรากฏว่ามันแสดงอาการทำให้คุณนั้นเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้เลย
อุ้ยเคยได้ยินไหมอุ้ยคนนี้เป็นหลอดเลือดคนนั้นเป็นหลอดเลือดเขาต้องไปทำบอลลูนไปเสียเงินเป็นแสนไปเสียเงินเป็นล้านผ่าตัดเส้นนู้นเส้นนี้พี่
อ่า ครับ อืม ครับ
เสียเงินหนูถามหน่อยนะถ้าคนมีเงินโอเคแต่ถ้าคนไม่มีเงินทำไง
ครับ เออ
เออใช่ไหมแล้วการผ่าตัดอย่างนั้นเนี่ยเจ็บทั้งตัวเสียทั้งสุขภาพจิตที่สำคัญทำแล้วไม่รู้จะหายหรือเปล่า
ครับ เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจเอทบาลานซ์สิครับนี่แหละฮะโทรเข้ามาได้เลยคุณลองสั่งไปทานตัดสินใจเลยแล้วบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะสั่งไปแล้วมันจะใกล้เคียงกับโรคที่ฉันเป็นอยู่
โอ้ โอ้
ไอ้ที่เราสองคนพูดมายังไม่ได้หนึ่งกับส่วนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขานะอย่างที่บอกนะว่าของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นสมุนไพรไทยจีน
เออ ครับ ใช่ครับ
ช่วยบำรุงดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งภายในและภายนอกแถมหนึ่งโรคได้ไหม
ครับ อะไรฮะ
โรคอันนี้ก็คือเป็นโรคที่แบบว่าเรียกว่ายอดฮิตมากๆนั่นก็คือโรคมะเร็ง
โอ้อันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาประมาณสักหกสิบเนาะเดี๋ยวนี้ขอโทษนะใช่เมื่อก่อนอายุหกสิบเป็น
เออ อายุใช่ไหม ยี่สิบก็เป็นแล้วทุกวันเนี่ย
โอ้พี่ทำไมทำไมบอกว่ามันแบบร้ายแรงขนาดนี้มันเป็นเร็วขนาดนี้
อ่ะคุณคุณคุณถามมาตรงนี้ดีมากว่าทำไมทำไม
โอ้
มันก็ทำไมคือปัจจุบันนี้การใช้ชีวิตของคนเรา
อ้าว โอ้
คนเราเนี่ยกินทุกอย่าง
จริง
มนุษย์เราและปัจจุบันนี้คุณดูสารอาหารหลายชนิดที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยนะฮะไขมันเอ่ยคอเลสเตอรอลเอ่ยสารพิษต่างๆที่มันปนเปื้อนมาโลหะหนักเหล็กสังกะสี
อือหือ
คุณกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวพืชพันธุ์ธัญญาหารที่รวมมาเนี่ยบางครั้งมันมีสารปนเปื้อนสะสมวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยซึมซับเข้าไปในร่างกายมันเลยกลายเป็นมะเร็งและปัจจุบันไม่ใช่แค่การรับประทานอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะกรรมพันธุ์หลายคนก็เป็นมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เลย
โอ้โห ใช่แล้วฟังแล้วคุณผู้ชมขารู้สึกแบบกลัวขึ้นมาเลยแต่จะบอกให้นะว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแล้วต้องป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเอาอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆคนคงสงสัยนะบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะกินเอทบาลานซ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
กลัวไหม ครับ เออ ไง ครับ อ่ะ
เนาะกินตอนบอกว่าแก่ได้ไหมกินตอนแก่หรือว่ากินตอนนี้ก็กินได้เป็นการฟื้นฟูบำรุงปกป้องป้องกันเสริมสร้างร่างกายให้แบบว่าคือเซลล์ข้างในเนี่ยมันจะต้องบอกว่าแข็งแรง
ครับ ครับ คนไม่ป่วยก็รับประทานได้เริ่มที่จะทานวันละเล็กวันละน้อยวันละแคปซูลก็ได้หรือจะเป็นเช้าก็ได้เย็นก็ได้ดื่มน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยวันนี้ถือว่าโชคดีนะเพราะคุณผู้ชมเปิดมารับชมรายการเจอเราทั้งสองคนนะสุการเองหรือผมเนเน่เองเนี่ยนะฮะรีบโทรศัพท์กดเข้ามาได้เลยว่าอุ้ยดูรายการหนูสองคนแล้วพ่ออยากได้มากเลยแม่อยากได้มากเลยโทรสั่งมาให้แม่หน่อยหรือคุณอาจจะเป็นลูกเป็นหลานวันนี้คุณห่วงใยใกล้สิ้นปี่แล้วหรืออาจจะเป็นช่วงเทศกาลวันสำคัญปีใหม่วันเกิดวันไหนก็ได้ที่คุณดูแลครอบครัวคุณอยากจะเป็นผู้นำหรือคนที่คุณรักอยากจะให้เขาได้รับประทานเอบาลานซ์ลองสั่งไปดู
ใช่ โอ้ จ้ะ ใช ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะไม่เสียหายโทรเข้ามาเลยค่ะโทรมาคุยได้เลยนะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยรอรับสายกัน
ผมจะบอกนะคุณผู้ชมทางบ้านบางคนโทรศัพท์เข้ามาอายบางคนอายไม่กล้าที่จะบอกความจริงแต่ผมบอกไว้เลยนะว่า
อืม พูดเถอะพูดเถอะ
ถ้าเกิดคุณโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาเราทุกท่านที่บอกความจริงกับเราทั้งหมดนะ
อือฮึ
เราจะแนะนำและค่อยๆอธิบายว่าทานแบบไหนถึงจะดีแล้วโรคภัยไข้เจ็บอาการที่คุณเป็นอยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถทุเลาเบาบางลงไปได้หรือไม่เพียงแค่อย่างเดียวที่เราขอคือเปิดใจและเล่าความจริงให้เราฟัง
ใช่
มันมีก้อนเนื้อปูดขึ้นมาตรงนี้ครับพอมันไม่ยุบเสร็จแล้วก็เลยไปหาคุณหมอ จึงพบว่าเป็นมะเร็งระยะที่สองกำลังลามสู่ระยะที่สามครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับส่วนประกอบของเขาที่มีอยู่มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจพอทาน เอ็กบาลานซ์ อยู่ประจำประจำมันก็จะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นป้องกันไวรัสอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ไม่เพลียเลยค่ะ แล้วก็หลับง่าย การหลับเนี่ยหลับได้ยาวขึ้น แล้วก็เรื่องภูมิแพ้หายใจก็คล่องขึ้นนะคะ จะไม่ติดขัดเหมือนแต่เดิม พอเราได้ทั้งนอนดี แล้วก็ออกกำลังกายดีควบคู่กันไปด้วยเนี่ย ร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้น สดชื่น
เป็นไตก็คือคุณหมอให้ทำเส้นนะคะ แล้วก็มีการไปล้างไตอะค่ะอาทิตย์ละสามครั้งค่ะทานดูก็คือจากฟอกเลือดสามครั้งก็จะเหลือสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่าเลือดมันก็จะลดลงอะค่ะ
บาลานซ์สุขภาพให้สมบูรณ์ได้แบบองค์รวมทั้งร่างกายด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดแปดเซียนสมุนไพรในหนึ่งแคปซูล
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอธบาลานซ์ หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี น้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สอง แผงฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้นสั่งซื้อ หก กระปุกจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี หนึ่ง กระปุก และน้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จะส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทาง
เพราะร่างกายเราเกิดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละ
อืม
มันจะเข้าไปรักษาและบำบัดอย่างเป็นธรรมชาติ
จริงจริง
เราก็เลยเป็นสมุนไพร เริ่มต้นกันที่ตัวแรกผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับถั่งเช่านะครับ หลายคนบอกว่า โอ้โห ถั่งเช่ากิโลนึงมันเป็นแสนเลยนะคุณ
อ่าแน่นอนพี่โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมถ้าถั่งเช่าเกรดดีที่แบบว่าเป็นตัวเป็นแบบว่าดีๆเลยเนี่ยคือมหาจักรพรรดิเขายังกิน
เออ ใช่ เขาต้องไปสอยมาจากทิเบต คือต้องบอกว่าสอยมาเพราะว่าตอนนี้เขาแย่งชิงกันมาก
ใช่
ตำราของทิเบต หรือว่าเราย้อนกลับไปหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขายกให้ถั่งเช่าเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เพราะอะไรรู้ไหมมันคือพืชและสิ่งมีชีวิตผสมกันอยู่ได้
อืม
มันคือหนอนที่เขาเรียกว่าหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้า
อ๋อ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันจะสามารถช่วยลดอาการเนื้องอกที่อาจจะเกิดขึ้น
โห
หรือบางคนระบบทางเดินหายใจระบบเลือดเนี่ยไม่ค่อยดีมันจะเข้าไปดูแล
อ่า
เพราะว่าคุณรู้ไหมว่าหนอนเนี่ยมันอยู่ในสภาพอากาศที่เย็นก็ได้เพราะร้อนมันกลายเป็นพืชไชต้นขึ้นมา
ค่ะ อุ้ยมหัศจรรย์อุ้ยมหัศจรรย์มาก
นั่นแหละ ผมถึงบอกว่า Amazing ไง
ยังเห็ดหลินจือนะคะคุณผู้ชมขายังช่วยบำรุงตับได้เป็นอย่างดีคนที่แบบว่ามีโรคตับนะไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับเนาะอีกอันนึงที่อยากจะบอกก็คือกระชายขาวก่อนหน้านี้ในช่วงของช่วงของโควิด
ครับผม ครับ โควิดระบาดช่วงนั้น โอ้โหกระชายขาวกิโลหนึ่งหลายร้อยบาท
ใช่
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
แพงมากเขามีสรรพคุณในการที่ต่อต้านแล้วก็ยับยั้งไวรัสที่บอกว่ามันอยู่ในร่างกายอีกอันนึงแล้วกันนะคะคือโสมอเมริกา
แพง ยังไงครับ อ่า
ปกติเขามีการวิจัยว่าโสมอเมริกาเนี่ยช่วยบำรุงปอดอ่านะซึ่งปอดของเราเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันเสื่อมไปหรือบางคนเนี่ยคือสูบบุหรี่เยอะๆ
ครับผม ครับ ครับผม
บางคนบอกว่าดื่มเหล้าเยอะๆกินอะไรก็ไม่ดีนะแล้วก็บอกว่าสูดแต่ควันพิษมลพิษต่างๆเนี่ยปอดมันเสื่อม
ครับ ครับผม
พอปอดมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องกินโสมอเมริกาซึ่งในเอทบาลานซ์มีอยู่นะตัวนี้นอกจากที่จะเป็นบำรุงปอดแล้วยังบำรุงตับเสริมมาอีกนะบำรุงไตและบำรุงสมองด้วย
อ่า ครับผม โสมเนี่ยเขาจะมีสารที่เรียกว่าจินเซโนไซด์
อ่า
แล้วตัวนี้แหละครับ มันจะช่วยทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาว ยาวแบบยาวกว่าเดิมที่เราเคยรับประทานมา ยังไม่จบแค่นั้นผมมีอีกตัวหนึ่งอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่
ค่ะ
เห็ดยานางิหรือเห็ดยานากินั่นเองนะครับ มันสามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จะไปช่วยจับน้ำตาลที่มันเกินในปริมาณมากๆให้ลดลงได้ครับ
อีกอันหนึ่งพี่อันนี้เราคุ้นเคยแล้วก็คุ้นหูกันเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าบอกว่ากินทุกวันเลยเวลาทำกับคงกับข้าวกระเทียมลดในเรื่องของความดันก็กินได้คนที่บอกว่าต้องการนะคะลดไขมันก็กินได้คนที่บอกว่ารู้สึกว่าเออการอักเสบของร่างกายหรือว่าสมองบอกไม่ค่อยไบตรงนี้กินกระเทียมได้กระเทียมนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ
เออ ครับผม อ่า ครับ ครับ
ที่เป็นราชาของสมุนไพรและยังช่วยในการที่รักษาร่างกายอีกอย่างหนึ่งนะถ้าไม่พูดไม่ได้นะพี่เนเน่ก็คือตังกุยเคยได้ยินใช่ไหม
อืม ไงฮะ เออ โอ้ย อันนี้ได้ยินมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเนี่ยจะกินดีมากๆเลยเพราะตังกุยเขาบำรุงเลือดแล้วก็ลดการเมื่อยตามเนื้อตามตัวสำหรับผู้หญิงแล้วเนี่ยเขาจะดูแลรังไข่
ยังไง ครับ เออ
ดูแลมดลูกดูแลบอกว่าช่วงในภายในของผู้หญิงแหมไม่สามารถควักออกมาให้ดูได้คือแบบ
ครับ หลายคนปวดเนาะ
ใช่ปวดทุกอย่างนะและคนที่บอกว่ามีปัญหาว่าเอ๊ะตัวเองจะมีปัญหาเนื้องอกหรือเปล่าตัวตังกุยตัวนี้เขาไปยับยั้งทำให้ร่างกายทำให้บอกว่าภายในของระบบผู้หญิงเนี่ยคือบอกว่าเขาบอกกลับมาสาวขึ้นอะ
ครับ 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 ครับผม ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะนะคะมาถึงเรื่องของความสวยสะบัดบ๊อบใส่แอสตาแซนตินหรือว่าเป็นสาหร่ายแดง
คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้นะฮะ บอกเลยว่าแอสตาแซนทีนเนี่ยมันไปช่วยไขข้อกระดูกก็แก๊กก็แก๊กออดแอดออดแอดเหมือนกรอนประตูที่ไม่ได้ใส่น้ำมัน
จริง จริงโอ้ ถูกต้องใช่เลย
มันทำให้ฝืดครับ เพราะฉะนั้นแอสตาแซนทีนที่อยู่ในสาหร่ายแดงเนี่ยนะครับ จะเข้าไปเสริมในตรงนั้นเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยทานเป็นประจำทุกวันไขข้อ หรืออาการอักเสบต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะและยังช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยนะพี่หนูจะบอกให้นะว่าตัวแอสตาแซนตินเนี่ยคือแพงมาก
เอ อ ยังไง ใช่ไหม
กิโลหนึ่งนะสามแนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คือมันแพงมากจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องห่วง
เออ ครับ
เราไม่ได้ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าจ่ายราคาเป็นแสนจ่ายราคาหลายๆหมื่นไม่ใช่
ครับ อืม
วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าเปิดใจดูแลร่างกาย เปิดใจที่บอกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยเอทบาลานซ์ค่ะดูแลร่างกายแบบองค์รวมตับไตหัวใจปอดม้าม
ครับ ครับ
และบำรุงเลือดด้วยนะบำรุงกระดูกทุกอย่างเลย
ครับ
ในหนึ่งเม็ดนะคะในเอธบาลานซ์ช่วยดูแลได้แบบองค์รวมจริงๆ
วันนี้ลองโทรศัพท์เข้ามาสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านหน้านี้โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนโดยเฉพาะโรคของความเสื่อมถอยในร่างกายเพราะฉะนั้นบอกความจริงมานะฮะบอกว่าคุณมีอาการเป็นแบบไหนเราจะได้แนะนำกันอย่างถูกต้องโปรโมชั่นนี้ผมกับสุกัสให้คุณผู้ชมเท่านั้นดังนั้นชมรายการตอนนี้คุณได้ของแท้ผมย้ำเลยนะว่าคุณได้ของแท้อย่างแน่นอนถ้าสั่งในรายการช่วงนี้ครับ
รีบโทรใช่ จริง โอ้จริง อย่าซื้อที่อื่นนะของปลอมเยอะมาก
แท้นะและที่สำคัญโปรโมชั่นด้วย
ใช่โทรโทร ใช่
ผมกับซูกัสมาให้โปรโมชั่นดังนั้นแล้วคุณต้องรีบตัดสินใจอย่ามัวรีรออย่ามัวช้าคิดกังวลอยู่สุดท้ายอดได้ของดีนะครับ
หมดเวลาแล้วพี่
นั่นน่ะสิอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้ผมทั้งสองคนครับเนกิรกิจ
ค่ะและสุกัสแรกขวัญจิรกุลนะคะ
ลาผู้ชมไปนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บาลานซ์สุขภาพให้สมบูรณ์ได้แบบองค์รวมทั้งร่างกายด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดแปดเซียนสมุนไพรในหนึ่งแคปซูล
ไปบำรุงหัวใจเราด้วยแล้วก็ยังไปขับไล่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองเรามีสภาพคืนชีพขึ้นมาใหม่ทำให้เราไม่มีตุ่มไม่มีอะไรพุพองขึ้น
อาการเลือดจางนะคะ ในเอธบาลานซ์เนี่ยก็จะมีตังกุยเรื่องของการบำรุงเลือดแล้วก็มีเห็ดหลินจือด้วยค่ะ
เป็นสมุนไพรที่ไม่ได้ช่วยแต่เบาหวานอย่างเดียวนะคะ ยังมีถั่งเช่าด้วยนะคะ ซึ่งช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี มีครบเลยค่ะ
ลองทานดูก็แข็งแรงจากคนเดินไปไกลไม่ได้ก็เดินได้แล้วปกติไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่บ้านเนี่ยนี่ออกมาได้บางกรุงเทพนั่งรถปกติต้องพกถังออกซิเจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกแล้วสบายใจ
บาลานซ์สุขภาพให้สมบูรณ์ได้แบบองค์รวมทั้งร่างกายด้วยเอธบาลานซ์สุดยอดแปดเซียนสมุนไพรในหนึ่งแคปซูล
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก เอทบาลานซ์ หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี น้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สอง แผงฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้นสั่งซื้อ หก กระปุกจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี หนึ่ง กระปุก และน้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลให้คุณไปอีก สี่ แผงฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จะส่งฟรีทั่วประเทศ และมีบริการเก็บเงินปลายทาง